พาทำไก่ต้มน้ำปลานะครับ เมนูนี้สามารถกินเป็นกับแกล้มได้ด้วยนะครับ แล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพกันได้ด้วย มาเริ่มกันเลยครับนำกระเทียมกับรากผักชี ลงไปผัดก่อนเลยครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้าสอนทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก
ผัดจนหอมแล้วเชฟก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเลยครับ
ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน
ในส่วนผสมทั้งหมดนั้นเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่
อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน
แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ
เชฟจอมหอมครัว สอนทำอาหารไทย
ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ
ไม่
หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ
รวมแค่นี้ก็พอใจ
ผงปรุงรสครับ
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจาน
แล้วก็คนให้ทุกอย่างละลายให้เข้ากันให้หมดเลยครับ
กับข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลง
ทุกอย่างละลายเข้ากันหมดแล้วครับ โดยเฉพาะเจ้าน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นก้อนอยู่นะครับ
จากเครื่องปรุง
คราวนี้ก็ปรุงรสชาติต่อเลยครับ
สู่น้ำใจความรักในอาหารคือหัวใจของเชฟจริงๆ
ใส่น้ำปลาลงไปครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้าสอนทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก
แล้วก็คนอีกสักเล็กน้อยครับ น้ำเดือดขึ้นมาอีกทีหนึ่งเชฟก็จะใส่ตีนไก่ลงไปก่อนเลยนะครับ
อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน
แม่วันนี้แทะมันแน่นอนครับตีนเบ้อเร่อเลย
เชฟจอมหอมครั ว สอนทำอาหารไทย
ตามต่อด้วยปีกไก่ลงไปเลยครับ
รวมแค่นี้ก็พอใจ
แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกครับเอาให้ท่วมไก่เลยนะครับ
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจานกับข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว
สีสันยังจืดๆไปหน่อยนึงครับ
ทำให้ทุกคนหลงไหล
เดี๋ยวเชฟจะเติมด้วย ซีอิ๊วดำนะครับ
ใครลองสักครั้งรับรองไม่มีวันลืม
ลงไปครับ เพิ่มให้สีสันเขาสวยงามน่ากินขึ้นนะครับ
ข้าวหมดหม้อทุกครั้งที่ทำตามเชฟจอมหอมครัว สอนทำให้คุณลอง
กดไก่ลงไปให้จมน้ำให้หมดเลยนะครับ คราวนี้ก็ปิดฝาได้เลยครับ เชฟจะต้มทิ้งไว้เนี่ยประมาณ 40 นาทีถึง 50 นาที แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ เอาความนิ่มมากก็ เคี่ยวเพิ่มไปอีกครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้า
เช็คเนื้อไก่ดูนะครับว่านุ่มตามที่ต้องการหรือยังนะครับ
สอนทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก
ถ้ายังก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆครับ
ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน
นำขึ้นมาเสิร์ฟพร้อมกับ
เชฟจอมหอมครั
น้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ
ว สอนทำอาหารไทย
แม่เข้ากันดีมากๆครับ
ไม่ต้องขึ้น
ลองเอาไปทำกินดูนะครับ แล้วก็ปรับไป
แค่นี้ก็พอใจ
สร้างงานสร้างอาชีพกันได้นะครับ เมนูนี้ไปแล้วครับ
รสชาติกลมกล่อม